ค่ะมันนี้ก็เฮามาสอนหวกกันดูนะคะว่า จะได้ไหมนะคะถ้าบ่ได้ก็คือฟ้าวไปเลยนะคะนี่ ให้อยู่ตรงกอไผ่นี่เนอะได้สิลงสอนแล้ว อย่าล้มเด้อ จะถูกไหม โอ้ยหอน หวกกบนะคะ ได้เพิ่งจะได้ตัวหนึ่ง อันนี้สวิงไหมนะนี่เห็นแล้วแล้วก็ย้ายมานั่นนะนี่ เดี๋ยวเอามาส่ง นี่ มีแตะลูกกระปู เอากระปูเมื่อ นั่นน่ะ
เฮ้ยอยู่บ่ ว่าน่ะสกายอยู่ได้
บอก
โอ้
ถ้าก้อนนั้นโซนที่เราจะคือใด
อันน่ะเขากอดนั่นมันง่าย
เท่าก็มีโซนเอากันเลย
นั่นล่ะโอ้ยเขาคอยกันนึกว่า คนไม่ได้เวลาอันมาแหละ
มาโซนแท้
บ่
อืม
นึกว่าเยอะเอ็ดพอยูทูบนั่นแหละหายมันก็
หน่อยยูทูบก็หากินได้เฮ้ย
บ่หอยแหละโอ้ใจผงตดนั่นน่ะ ค่อยชวนเขาเจ้าได้ค่อยกินนะได้ค่อยน่ะ
เนาะ
โอ้ย มันค่อยกันกินตลอด ว่านก็กินมันหาพ่อมีพ่ออะไรจะแบ่งพ่อนั่นนะขนาดว่าล่ะ
ก็ไม่เอาเพลอที่มาเช่า
มีมีมีเอา
ย่างหาเดียวอยู่นี่เลย
โอ้มัน
อืมอืมอีกนี่ก็ ว่าเขาโซนชิเลยดิ
หาชนนี่แล้วเหมือนว่านนี่กะแต่ว่ามือหัวก้อนนั่นน่ะนะคอยไปเอาเท่านั้นแล้วไม่ได้พ่อสามสิบนาที
ก็จะกระปุก
โอ้ยพอว่าตัวบักใหญ่ จากว่าพ้นอยู่มาโอ้โชโชมาตอนนั้นแล้วโอ๊ย ที่ทางกินเขาเอ้ย เรื่องนี้นะมันค่อยไปชอนมึงแหละได้เขาลูกเพชรมา
เออมันเห็นเลยดิ
เออบ้านนั้นน่ะมันใหญ่ เห็นคนลูกเพชรมาโอ๊ยเลย เดี๋ยวไปชอนมึงก็ไปแล้วเห็นมาอีกที่ตุก็ เห็นว่าบาที่ตุนะไปเบิ้ง
อะไร
เออ โอ้นี่แหละสามีปะ มันยังน้อยอยู่ตอนนั้น
อืม
อืม ยังน้อยอยู่ได้ตอนนั้นนั่นแหละมาเดี๋ยวนี้ชุดงานนี่แหละ นะเฮ้ยยังคือตัวนึงแหละ ค่อยไหนจะได้กระปูตัวบักใหญ่น่ะนะเฮ้ย
อืม
โอ้ เบิ่งแล้วโทรศัพท์ตกน้ำผู้เขา เฮ้ยโทรมารับชายเขาไหม อืม นี่แล้วคอยซ้อนกับมือนี่ละ
ถึงถึงให้มีอย่างมากกระโยกกระหยัง
ยางหาเจ้าอ่ะ โอ้ มาอย่างก็อยู่เฮือนที่เฮือนเลย แล้วเขาคอยกินอิ่ม แล้วมันคืนเลยก็ โทรศัพท์พี่อะไร ซ่อนได้หลายแล้วมาขายคนนี้ทุกคนเนาะถ้าเราซ่อนดินดินนี่แหละ ขายเคยว่าเราเห็นได้ยังแบ่งเขาโดดฉันโดด โอ้ ซื้อน้ำปั้นน้ำผมให้เขา
อืม
แกไปซื้อรถสาวๆเนี่ยคุณพ่อ
อยู่ในเฮือนหั่นแหละ
อ๋อ เรียกคุณลูกเจ็บเถอะ เจ็บตัวมือ เขาก็เว้าเจ้า มันจะมาเขาไม่ได้สู้แล้วตอนนั้นทุ
โอ้
ป้าทั้งตัวใหญ่แล้วก็
ไปจะหายไปจะหาย
เออ ป้าถอน ทั้งตัวใหญ่แล้วก็ทั้งผู้บ้านละเจ็ดแปดตัวบ้านละสิบตัว
อืม
ก็ซ่อนข้าวเดียวนะเกือบได้คง เกือบได้คงต้นก็อย่างนี้
อืม
อืม นะอันนี่ไอเดินไปข้าวเดียวก็ได้
โอ้ที่เขาแตกตื่นมาตอนนั้นน่ะ
โอ้โจงลงนะ
ว้าเขาว่าเขาไปโซนชีเด้อ
ได้เท่าไรตอนนั้นน่ะ อันนั้นเรา พี่เมบตานนะพี่อัน เมบตานนะเนาะ เมวัดตุยนะนะ โอ้ยคือหลังเรานะ
อืม
โอ้มันไม่ได้น้อยนะนี่ได้ประโทษเลย ตัวบักแง่นะนี่
เดี๋ยวแบบโซน
ถ้าพ่อเราจักว่าเยอะมากเนาะ ก็ย่านว่าขวาอัน ไล่สดไล่โสอยู่ถึงเนาะ
โอ้ย ไลฟ์สดก็มาโซนหัวนี่แหละ
โบ
เนาะ
โบมัน
เบิ่งเพื่อโทรมาเขามาหอดแล้วบ่
อืม มาถึง
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
เห็นละ อ๋อ
<laughs> มีแม่น้องแนนโซนซอยนะคะ
เมื่อยเถอะได้
ไปต่อ ชื่อจะบ้า
เออนี่น่ะ แค่โอ้ ต้นลมมันกระทบเนาะ แล้วเป็นโซนที่คุณ โอ้โห มีโซ่เขามาพี่เหรอ
เอาเขาได้มองละมาจีดเอ้ย
บ่ อืมคนกัน ว่าละมาพี่ละเนาะ เจ้าไปซ่อนเจ้าไปก้อนเด้อไปซ่อนอันก็ก็เสียสายอยู่ไกลไปค่ะ เออเออไปได้ อ้าวหมอใช่กระถอน
อืม
เพราะว่านี่เพิ่นได้ปรุงที่หาตุ
ไม่ทัน ไม่ทันลูกกบเลยเหรอ
อืม ตุ่มที่ร้านมันน้อยเนาะ ก็ใช่ไหมเขาจะได้พอเมื่อกี้นี่นะ ต้นน่ะตัวน้อยแต่แต่คอยโซนอาทิตย์ก่อน
อืม
มันจะมีอย่างไรอยู่ อือ อ๋อ
แล้วจะกระปูน
แล้วก็อ่านจะบอกว่า
เอาดิ
หวานนี่ใกล้อ๋อ ไปกินได้กระปุกเถอะ
เดี๋ยวเต้
มันกระปุกตัวน้อยค่ะ มันก็ตุ่มนี่ น้อยด้วย
เออได้ไหมค่ะ
มันละ ช่วงละน้อยสามีว่าโหผูติดมันใหญ่ ตอนบ่ายเช้านี่
โมตะกาเลย
เออไปชาลงไปจอนปะ
ไป เมื่อวานนี้เขาไม่ได้โซนบอก
แต่ว่าเมื่อเช้านี่เห็นป้าผ้าอย่างเงี้ยผ้าก็มา
โอ้โห ไม่โซนเลยเนาะ
เออคำ เห็นแล้วว่างๆอย่างนั้น คนละโอ้ได้อยู่บ่เนาะ โอ้ยมือดิ
ลูกกระปู ลูกกระปูหลาย
เออ เมื่อวานนี่พัดพอได้คือไทย โอ้ยอยู่เลย เหลือหลง
อืม มาที่หลังเขาเลยนะ
พอยัง ซ้อนพร้อมพ้นเมื่อวานนี่ประถม
อืม นี่สิจ้าเผื่อว่าเพิ่น
จากว่ามาบอก
อืม
อืม
ก็เลยไปชวนลูกเขตน้องโล
บ่ได้บอก
น้องดำ
โอ้
ใครโทรมา
จากมองเนาะ เออ จำได้
เย็น อืม
คือนั่นนี่ก็ค่ายอยู่ด้วยเนาะ
อืม
ก็ค่อย
เหลียงเป็นเย็น
นั่นล่ะ เราก็ค่อยซ้อนบ้านนะเราทุกใบเป็ด
บ่
โอ้ตอนตอนฝนตกได้นี่น่ะ
อืม
ค่อยไม่หุ่นเลยฝนตก
อืม
ไปโตไปโตหัวได้นั่นละ ถ้าฝนยาตกมันลาอยู่แบบนี้
อืม
โอ้
อ๋อแสดงว่ามันลงน้ำนะ
โอ้มันจะได้มันจะอัน มันจะถึงย้อนฝน
อืม มันหอนแล้วมันลงหนองเนาะ
เออ นี่กุ้งตัวบางใหญ่
เออ
กุ้งพะโล้หนึ่ง
ลูกแก้วบอก
กุ้งแม่ไข่ เนาะ
เออเอาไว้ทำมันคายเลย
เนาะ เราอีพอฟาดหน้าผัด ไม่กินย้อน ลูกกระทุกก็หลายอยู่ได้มันมีทุกมันผัด
น้ำมันหลายโหด โน้เขายานเฮาไปน้ำว่าพัดไปก่อน
บ่
เออ ไปไปซ่อนมาซะ
อืม
หมาผัดไปก่อน
มามันไม่เห็นโซนละ <laughs> พอได้มงโซนมันเลย
เขาได้มองโซนใหม่เนาะ
อืม
นี่ดอก เมื่อยแล้ว
อ้าว อืม ได้สองตัวแล้ว
อันไหนสิ อันไหนสิ ข้ามาถึงหรือยัง เบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะคะวันนี้อากาศดีมากเลย ก็เลยคิดอยากมาสอนมาสันมาก็เลยเห็น
เออนั่นล่ะ
น้องแสงดาวเพิ่นสอน
พักไว้
มาเอิ้นหาเพิ่นเนี่ยกำลังถูกนะคะ ค่ะวันนี้ก็บ่ได้หลายนะคะ ได้แต่กระปูลูกกวก
ยังไงคืนนี่
กระปูหน้านะคะเพิ่งมาฮอดนี่ค่ะ กระปูทางเบิด นี่เอามือไว้อุเดี๋ยวเด้อหนูสอนแป๊บนึงก็เด้อเดี๋ยวหนูจังมือ ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา คันนี้เป็นทุ่งนานะคะ สวยบรรยากาศนะคะ ค่ะ ถึกไหม
อ๋อ
ถึกอยู่ว่าสั้น ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ